สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ค่อนเศร้าๆครับ หัวสะพานครับ รถเรียน
ลูกปลาเสียง กลางไง
ผมใส่นี่ครับนี่ เอาอ่างมาประชันอ่างครับ กองเกียรติใส่นี่ครับนี่ แต่เศร้าครับหนาวหนาวหนาวบ่ครับวันนี้
เย็นเย็นเย็นอยู่
<laughs> เย็น
แต่ว่าแดดออกว่าแหวงจังมันก็ฮ้อน
โอ้นกเขาห่วมหลายเที่ยเลยอาจารย์
อุ๊บ เพิ่นออกไปแล้ว
นกลูกพะเนียด
เขาห่วม
<laughs>
นก <coughs> บ่สู้บ่ยัง
บ่เขา
บ่เถียง
ของ ผู้กองเกียรติกับอ่างด้วยกันครับอ่างจะคว่ำครับเนี่ย
อังหาหกข้อคน
หาหกคว่ำครับอาจารย์ อ้าวบักอ่างผมก็ทำงานแล้วครับผมเนี่ย มีมดแดงเลยครับของผมใส่เนี่ย
แต่เช้ามันบ่เป็นหยังดอกบ่ให้มันหาว
แต่เศร้าว่าให้ครับคันแดดฮ้อนเนี่ยให้อยู่
มันก็หดคือกันคือคนนี่แหละ
ครับ บรรยากาศครับ
แดง
ขับค่ากันระหว่างนนทอนกับกุดบังเครือครับสะพาน อาจารย์ ค่อยรุ่นค่อยรุ่น นก
ชายแดนเขต
เพราะว่าช่วงนี้
ติดต่อ
ลงไห้ลงหน้า มันอันนั้นหลายเนาะคนหลาย วันนี้ต้องมาหมายที่ว่าปลอดสิ่งรบกวนจังหน่อย
คือบ่เถียง
เอาจังว่ากันครับอาจารย์ตีบนใส่กันอยู่
ทางบน
เขาห่วมบ่ปั๊บเข้าแล้วมันบ่ ตัวนึงเข้าแล้ว
ตัวหนึ่งคนละต้น
เข้าแล้วครับ เขา เอาของผมกับคู่ครับของ
เสียงใหญ่เสียงใหญ่
ผมกับคู่ครับ
กลางเสียงใหญ่เขาเสียงกลาง
โอ้ได้รุ่นครับถึงว่าสิติดถนนก็ได้รุ่นครับ
ติดถนน <laughs> รถผ่านไปผ่านมา
เอาถือว่า
แต่ว่านกหาว
หาประสบการณ์ให้นก เจ้าอ่างกับคู่ครับ เอาสู้กันเข้าไป <laughs> ใส่ติดถนน
พวนก็โก้โก้แล้ว <laughs>
ตัวนี้เตี้ยครับอ่างซ่อน
แม่น
โอ้ตัวนี้อ่างซ่อนนะครับนกผู้กองเกียรติอ่างซ่อนเอา
เขาอีกวะ
ว่า
เขาสองวะ
ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับเดี๋ยวว่าสิมานบ่อาจารย์เอา
อ๋อมันตื่นรถมันตื่นรถ
ครับ โอ้มีหยังล่ะ แม่งตวน กระลอกกระแตตวนครับ
อิหยัง
มื้อนี้อ่างปะทะอ่างครับนกเขาครับอาจารย์ทุกท่าน ถึงแม้ว่าสิติดถนน ได้ฟังอยู่ครับมื้อนี้ เมื่อกี้ก็ไล่แหล้วไง แกงประแพร่เวือบเวือบแล้วผม แล้วก็มีกระจกเนาะครับอันหนึ่ง กระจก
ว่าซั่นล่ะกระจก
ส่องแดด
สะท้อน
เวลาไล่แหล้วไล่แหล้วไล่อันนะ
แสง ตะเวนล่ะไล่มันว่าซั่น
ไล่แหล้วขี้อ้อย ผมใส่ตีนปลาล่องเมืองอาจารย์ขันอยู่ครับมีขันมีคู่ เว้น
เป็นดีอยู่
เอาดีอยู่ครับ ถือว่า เป็นประสบการณ์อีกรอบหนึ่งแหละครับ
ใส่ติดปลาติดป้องเลย เดี๋ยวบ่ย่าน
บ่ย่าน
ใส่ปลาเลาะป้องหาได้ไปขึ้นปลาภูเขาสูงน้ำเพิ่น
<laughs> ป่าภูเขาสูง ครับ
ที่คันนี่วะนกแก้วนี่ไต่
ก็ ฝึกไปแล้วครับทดสอบไป ห้ามค่าสายตามันบ่ครับมื้อนี้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นของดีของดีอาจารย์
โอ้
นกอ่าง เขาห่วมแล้วครับอยู่หน้าพะเนียดครับตัวหนึงบัดบินมาอีกโอ้ยไล่กันหนีซะเนาะอาจารย์ โอ้คู่กันอยู่หน้าพะเนียดครับเต้นใส่ค้อนแต่แม่ โอ้ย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 รุ่นครับ โอ้ยทางนี้กับคู่ครับ
เอาโดดไป
ผู้กองเกียรติซองกองเบิ้งเลยครับ อยู่หน้าพะเนียดครับอาจารย์ โดดโดด
โดดที่สองรอบสามรอบแล้ว
โดดสองสามเทื่อแล้วครับ
เอารอบที่
เอา
โอ้
เอา เอาทางนี้กะ คู่อ่าง
เอาแม่โกโก้โก้มาทางนี้ จะแต่งตัวซาปานนั้น
<laughs> อย่าสาปานนั้นเตะ
เอาแม่
โอ้ยเอา
โอ้โดด
โดดโดด ครับผมอาจารย์
ปุ๊บ
อยู่น้ำพะเนียด
เต้นออก
อยู่
ไปแล้วมันตื่นหรอ มันเจอกับ
ตัวหนึงว่ามันถือกติครับเพราะว่าเขาสองตัว เสียงน้อย อาจจะมีหมานครับผม
มันจะเดินออกไหม
ตัวหนึงออกตัวหนึงอาจจะติดครับ
หน่อย นี่คือคู่รู้แต่
ตัวนี้ก็คู่ครับของ เจ้าอัง แต่ว่าบักอ้างผมมีดกี้ลี่แล้วครับ
เตี้ยนเบ็ด ใส่พะเนียดเด้อตัวนึง
ยัน เต้นใส่ค้อนเนี่ยแต่ว่ามันบักเสียงหน่อยมันบ่ครับ
โมแมนเสียงหน่อยยังคู่อยู่ มันจะเดือด
เสด็จ
ไปแล้วเสียงหน่อย
เสด็จออกแล้วครับ ยัน
ถึงแล้วละ
<laughs> เอานี่หัวแบบชอบใจเลยอาจารย์ เอาครับครับผม ผู้กองเกียรติว่าคู่ยังสีใส่ได้แล้วสั้นทงครับ เจ้าอ้างผมก็เงียบไปเลยครับเนี่ย ตัว จักตัวได้เท่าไหร่
ลุง
แต่ว่าของผู้กองเกียรติ
ผู้จัดการเด้เนี่ยนี่
ก็สิถือกันแล้วล่ะคิดว่านะ
มอบรางวัล ผู้ต่อหมานว่าซั่น
ผู้ตัวรางวัล ของผมก็เงียบเลย เข้าสองตัวได้อย่างของผม
โอ้ยมันโดด
โดดใส่
เขา ซ่านบ่เนี่ยเหรอมันหายไปมันไปทางไหน
เอาเดี๋ยว
เขาบ่เหยียบ
ให้รถเขาเจ้าผ่านกันครับว่าอยากถ่ายรถเขาเจ้า
ผู้สาวก็เป็นตาไทยด้วยล่ะ
โอ้ย
โอ้ยสาวน้อย
<laughs> เล็กหน่อย
สาวน้อยสาวน้อย
เอาเบิ่งของผมกันกันเลยครับ เอ๊ะใส่เนี่ยอาจารย์ มันสิไปใส่ถ้าบ่โดดเหยียบ
ห่างอยู่เด้นี่
ฮะ
ห่างถนนอยู่ของผมติดเลย
นั่นน่ะของผู้กองเกียรติโกโกโก้เลย
โอ้ยแต่กูดูปันนี้ นี่เปิดเส้น
เอาคือสิมาอันเนี่ยมื้อนี้
วันนี้โดด เขานาท่านแล้วมันหาย มันสิไปใส่โดด
ว้าย คักเหรอครับ อาจารย์ มา
เสียงกลาง
เอา นี่แหละ
โอ้คนบักนั่นก็โกโก้โก้โกโก้อยู่ อันนี้ก็เสร็จ โดดก็สั้นตัวเนี่ยมันสิหายไปซ้าย มันก็ถือซะแล้ว ครับดินบับบับโอ้ใส่ยางสูงเลยสุดสาว โอ้หมานครับหมานมือนี่ ก็สิแม่นเสียงกลาง ส่วนครับ
ครับ
ออกตามเป็นยังเป็นถืออหยังว่าถืออหยังกันเนี่ย
หอนกกันครับ
ฮอนกตองฮอนเฉลย
หอนกต่อครับ
โอ้
เจ้าอ่าง
ช่วงนี้ ฮอนกตอตะกอนฮอตะนกเฉลยเด้อครับ
อ่างตลอดครับอันนี้ของช่างต๋อยด้วยครับนี่ <laughs> อาจารย์ มันหวาน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของผู้กองเกียรติครับ
ลงมาอีกด้วย
ครับอ่างผู้กองเกียรติก็มาแล้วเด้อครับติดค้อนนอก เขามาอีกตัวหนึ่งแล้วว่าสิรุ่นเอาตัวสอง
โดดโดด โดด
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 ถอยก่อนบ่ครับถอยก่อนบ่
เอาโดดลุ่นโดด มา ไปเหยียบข้างอีกข้างในหมดเด้อ
เอามันก็เต้นอยู่หน้าเพิ่นทางพี่เอา
ช่วยกันสิ
เอา
ข้างใน
มันอยู่หม่องนกติดครับ โอ้ยย่านเป็นนกตัวแม่อยู่นี่มา เอางอกๆอยู่ครับอาจารย์ผมเดี๋ยว ยังว่ากันครับผม
ว่าเดี๋ยวแพ็คคู่
ว่าสิแพ็คคู่บ่ได้หรอกมัน มาท่วงกันครับ มันๆครับมันๆบอกได้คำเดียวว่ามันๆครับมื้อนี้ โอ้คู่ความครับนี่ครับเสียงนกอ่างเพลงเสียอาจารย์
บักนั่นก็ มาวนด้วยกันนี่วนย่อมหนี วันนี้แม่บ่ติดต่าง
<laughs>
<laughs> คือว่า ถึงว่าซอยอันคักแท้ นี่แหละ
มีเจ้าบุโธเจ้าบุโธขึ้นก่อนเลยครับตอนนั้น ดิ้นบึ้มบึ้ม อาจารย์ทุกท่าน
อันมันเหี้ยมันติดอยู่
เอาต้อ
ที่สุด
<coughs> งพิสูจน์เบิ่งอะครับ โอ้ หนัก
หนักครับ
หนักครับวันนี้สองชั้น โอ้
โอ้
บุญละเอาไปทั้งต้นมันบุญละ <laughs>
ของท่าน มันบ่แม่น ไม่สาวมัน ชำรุดอันไหนมันใหญ่
อ้าว
ก็เลยเอาไม้สาว ค้อนบดมา ค้อนบดบ่ได้หนักปานนี้
ครับผม
แค่
อาจารย์
ได้ครับอันบัก อ่างหน่อยผมเนี่ย
แคะครับนกแคะเนี่ยเฮ็ดดีดอก
สุดยอด
เล่นได้โดนเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ยังก็อ้างผู้เฒ่า
บ่มีหาง บ่มีหางเลยอ่ะ
นก
อ่างวาสนา
อายุกงหลายปีเนาะครับเนี่ย
หลายครับปี5-6 ปีเนี่ย
ว่าสิเอาไว้ฟังอยู่บ้านซื้อได้ครับเนี่ย
ตอนแรกว่าสิบ่สนใจ
ผมเลยว่าคันฟังไว้มันก็ได้แค่ฟังครับต้องให้มันเป็นตอนนั้นมันละ มันยังครบเครื่องครับอาจารย์ นี่ครับผมอาจารย์เชิญเลย มีเสียนสอครับผม น่าจะเป็นตัวผู้แหละครับผม
ตัวผู้ตัวเมียเนาะอีกตัวหนึ่งมันคือมาต่อยกัน
โอ้ยตัวผู้มันว่าท่วงกันขาบักไง
เอ๊ะ อ๋อมันสิบ่ลงกันสิสร้าง
บ่ลงครับตัวนั้นหูดังหน่อย ตัวนี้มีเสียนสอครับ
เอ๊ะ
เอาอาจารย์มันหมานครับมือนี้มันหมาน
โอ้ขายาวหน่อยหนึ่ง
<laughs> ขายยาวหน่อยหนึ่ง โอ้สุดยอดครับ พิสูจน์หลักฐานมึงดู นี่ตีดังว่าสิผมสานไหม
แม่นมันคือมันเถอะล่ะ
เอ้ยมันก็เอาจังสี่แล้ว
ย่านมันอัน ขาดอีกไหม
มันอันนั้นแล้วนี่มันเข่าสีอันนั้นมันแล้ว ข้ามเบิ้งเลยครับข้ามเบิ้ง
ก็ตัวน้อยเนี่ย
ข้ามเบิ้งกัน เสียงกลางๆงูดัง ห่างบ่
ยังได้ล่ะ อะไรด้วย
โอ้
เป็นสงสัย
ตัวแม่ครับ
ใช่ไหม
ครับ ตัวผู้มันเสียงหน่อยๆวันนี้มานกตัวเมียนะครับผม
ตัวเมียตัวเมีย
<laughs> เพราะว่าห้างเพียครับอาจารย์ ห้างแห้งมันบ่อวกบ่อากแค่
บุกบ้าก
มันหมานครับมันหมานบอกได้ครับเดี๋ยวมันหมานครับมัน
อยู่ไอ้ในถุงเขียวนี่ยังดิ้น
โอ้
อยากไปถึงอีก
<laughs> อ้างตลอดอ้างตลอด
จักสิมันบ่มันแล้วท่าน ควรถึงแล้วครับถึงแล้ว
ผู้ก่อเกียรติว่าโอ้ยยามมาเฮ็ดดีๆจังซี่คือบ่ติดไหม เหยียบแล้วล่ะครับอาจารย์มาค้อนสวง จักนกหยังทนละ เห็นแต่คนปิวซะ
โอ้ยเห็นนก
นกตัวใด
เซลไปเซลมานี่ล่ะ
บักแซวไปแซวมาติ
เสียงใดเสียง หน่อยติด
ตัวหนึ่งมันเสียงกลางเด้ตัวแรก
มันเสียงกลาง เสียงน้อยมันอยู่นี่บ่
คือมันนั่น
เจ้าไปเซลมา
คือว่าดิ้นเห็นดิ้น
ไม่ดินยุกยุกยุกอยู่ไหม
ไป
นี่ก็ถือเลย
นี่ครับใส่ มีมดแดงคือเก่าครับเอาซองกล่องเบิ่ง
ส่องกล่องมองเกมกัน
คือมันตีพะเนียด ปกติสิเห็นนั่งขอหม้ออยู่หั่นนะ เอา
นั่นถือกันแล้วนั่น
ไป ออกก่อนผมเลย เอา ประเภทเข้ามา โอ้ยอาจารย์เอ้ย ได้อันนั้นเราลืมเต้าแล้วบัดนี้ <laughs> ได้ความอาจารย์ บทสรุป เอา <coughs> แม่นี่ดอกอาจารย์ดินแห้งแบบนี้ วันนี้เป็นคอนสองนะครับ สำหรับเจ้าอ่างตลอด วันนี้ก็พักจะขามืออาจารย์ ออกไม่พอดี สำหรับอาจารย์ที่ถามผมว่านก10 เดือน ผู้กองครับนก10 เดือนนี่ออกได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้
ออกได้ครับผมนี่คือคำตอบครับ
ไล่จาก ต้นสิบดอกเก็บไป
ชน จักเกียรจักชนขวบ
ตัวมันเก่งเด้ คิดว่ามันเก่งเด้
เอา ตามนั่นแหละครับ
ค้อน ตัวที่สองครับ
ผมว่ายังเป็นเสียงกลางตัวนั้นอยู่
น่าจะเป็นเสียงกลาง เจ้าอ่างตลอด ทางต่อย หมาน ตัวที่สองครับมื้อนี้ เอามาเบิ้งตัวตน ตัวนกหลายครับมองนี่ โอ้ ไปสูงไม่สาวอ่อน
ไอ้สู้สาว
อุดสาวเลยครับ โอ้ ตัว โอ้ตัวนี้
เยอะเยอะเยอะ
น่าจะเป็นเสียงกลางแล้วนี่ หน้าตาคือดูลายแท้
เป็นไงเนี่ยรอปะ
เป็นให้
ขา
ขาใหญ่ขาใหญ่
ขากำอึมซึมล่ะ แม่นอยู่หรอครับมันห่วงตัวเมียอยู่นี่ครับ
เสียงกลางเนาะ
ว่าทางเดียวบอกเสียงหน่อยอยู่นี่
เสียงกลางเสียงกลาง อู้อะไรเขาดีๆ
สองกุกบ่ครับ เอ้าเสียนซอล่างๆอาจารย์ เป็นสิ หูดังน้อยเด้ผมยานมันบอกสองกุกอยู่นี่
เสียงน้อยดิ
เสียงน้อยครับมันนกเสียงกลางครับ หูดังมันน้อยไหมครับ เบิ่งยังสิก็รู้ละ
สรุปว่า น่าจะเป็นเสียงน้อยครับ
เสียงน้อยครับผมอาจารย์ เอ้า
รู้
มีหมาน
จมูกด้วยอย่างก็ บ่ใหญ่
เอาครับ อาจารย์ทุกท่านหมานนะครับเดี๋ยว ไปพุ่นละครับไปเบิ่งผลงานอยู่เถียงพุ่นละครับผมโอ้มันหมานครับมันหมาน บอกเลยครับเดี๋ยวว่ามันหมานครับผมอาจารย์ทุกท่าน ตอนช่วงนี้ครับ นั่นแหละครับปลดนกปลดยังครับ เพราะว่า หมานแล้ว อ๋อ เป็นยังไง ข้ามก็หลายอยู่ดอกครับข้ามมัน ดากเดะดากเหลือง นกรุ่นคิด
คิด
แต่ว่าหูดังก็สงสัยอยู่ครับกับมันเสียงกลางตัวนั้นมันก็ใหญ่เติบอยู่เดะล่ะ
อ๋อโอ้ยบ่แม่นถึงน้อยดอกเสียงกลาง
เสียงกลางครับตามผู้เชี่ยวชาญ โอ้ยตัวนั้นแหละครับตัวมันคู่ใส่เมียมัน
ตัว มันห่วงๆอยู่หั่นล่ะเสียงกลาง
ครับวันนี้ได้3 แต้มครับผมอาจารย์ทุกท่าน ผมกับผู้กองเกียรติ
โอ้สู่ อ้างตลอดสร้างต่อยบ่ได้ครับมื้อนี้ อ้างวาสนาแค่
<laughs> โดนๆลอยมาเทียนึงกันวะ <laughs>
เป็นโดนหลอกทีนึง หางไปได้นี่
ดึงมันจักเส้นตัวครับ มันดำมันแดงวะ
มันแนวเดียวกันบ่นี่
อ้าวได้ความยัน
ดำ
ดำบัวขาว วันใดหาง
บ่เขาเป็นแบนเป็นได
ดากกะสีน้ำตาลครับเพราะมันสีขาวคือดอกไฟเด้อาจารย์ ตัวหนึ่ง
อ้าวเดี๋ยวเอาตัวนึงมาใส่ร่วมกัน
อาจารย์ทุกท่านมื้อนี้ผมกับผู้กองเกียรติกับนกตัวผมเจ้าอ่าง ตัวนั้นของผู้กองเกียรติกับอ่างหาอ่างหกครับ มื้อนี้อ่างปะทะอ่างครับผม กับ
ตัวสร้างต่อยบ่ได้
กับบ่ผิดหวังดอกครับมื้อนี้ผมได้2 แต้ม ผู้กองเกียรติได้แต้มหนึ่งครับผมอาจารย์ทุกท่าน
แม่
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับการต่อนกค้อนเศร้า เจ้าอ่างปะทะนกอ่างครับผมมีมันหมานนะอาจารย์ มันหมานสุดๆเลยครับมื้อนี้มัน อาจารย์ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมมีความสุขความเจริญครับผม ขอบคุณครับ